มาค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานแบรนด์หลักราคาเบาๆนะคะ คันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Hilux Revo ตัว Z Edition นะคะ คันนี้ราคาแค่ สี่แสน นะคะ ลูกค้า สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ งวดก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายถึง แปดพัน นะคะ ก็ลองทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยอ่าให้คำปรึกษาลูกค้านะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มา มาชมคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาเบามากนะคะ ลูกค้าในราคา สี่แสน นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจัดเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมด้วยชุดล้อแม็กนะคะ ลูกค้าก็ถือได้ว่าครบชุดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะ ในตัวด้านหน้าของเขานะคะ ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ มีสีแดงด้วยนะคะ ด้านหน้าของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำสลับกับสีแดงนะคะ สวยกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นสีโครเมียมนะคะจะเป็นตัวล้อมรอบเลยนะ เป็นสีโครเมียม ด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากแต่งใส่เพิ่มก็อ่ะไปแต่งเพิ่มได้นะคะในตัวล้อแม็กนะคะ แม็กก็เป็นแม็กเวลนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กเวลสีเงิน อ่าสลับกับสีดำในตัวก้านนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กเวลห้าก้านนะคะ ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ตัวอ่าปลายกระจกก็จะมีตัวไฟเลี้ยวติดอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าด้านบนนะคะ ก็จะมีการสาดให้นะคะ เฉพาะอ่าในตัวของประตูหลักนะคะ ประตูแคปจะไม่มีให้นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยส่วนที่จับเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะดำดำด้านนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีตัวแผ่นกันรอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะอ่าสเกิร์ตเป็นสีขาวสลับกับสีดำคันนี้เป็นตัว Z Edition นะคะ วิ่งใช้งานไปแค่ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลจริงๆนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูไมล์จริงๆ ไม่ได้โม้ด้วยนะอ่ะตัวนี้นะคะด้านหลังนะคะในตัวที่อ่าในตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบใช้มือดึงเปิดนะคะ มีขนาดมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เปิดมือเดียวได้สบายเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็เปิดได้ง่ายนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดอยู่ที่อ่าฝากระโปรงท้ายนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ แต่งสวยมากคันนี้ ครบจบที่เดียวเลยนะคะอ่ะก็ออกรถกับเราเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าแต่งก็ไม่ต้องแต่งเนาะเพราะว่าเราแต่งให้แล้ว มามาดูภายในกันเลย ในส่วนของภายในนะคะนี่เลยเป็นยังไงบ้างคะสะอาดไหมอ่าคันนี้นะคะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีสีอื่นสลับเลยนะคะ ลูกค้าแบบดุๆกันไปเลยนะคะ ก็มีขนาดค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งตัวเบาะด้านหน้าแล้วก็ตัวเบาะแคปนะคะ แล้วก็ในตัวของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนาดกว้างนะคะ ก็วางพระเครื่องของตกแต่งได้สบายเลยเนาะ อ่ะในตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ ด้านบนเลยนะคะ ลูกค้านี่จะมีอ่าช่องอ่าแอร์คู่นะคะ ซ้ายขวาให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะมีตัวอ่าบ่งบอกเวลานะคะ สามารถปรับได้นะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะ สามารถปรับเวลาได้นะคะ และก็จะมีปุ่มกดตัวไฟฉุกเฉินให้นะคะ ตรงนี้ก็กดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ เลื่อนลงมาอีกนะคะ ตรงหน้าจออ่าเครื่องเล่นนะคะ อันนี้เป็น หน้าจอแบบทัชสกรีนแล้วนะคะ ลูกค้าก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ เจ็ด นิ้วประมาณนี้ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ บลูทูธได้นะคะ ตรงนี้คือครบเลยนะคะ ลูกค้าลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ในการใช้งานนี่มีฝาปิดให้ด้วยนะคะ อ่าด้านล่างลงมานะคะ ในส่วนของแอร์นะคะแอร์ยังเป็นตัวแบบปรับมือธรรมดานะคะ ก็จะมีตัวปรับถึงสามตัวนะคะ ก็จะมีตัวปรับทิศทางแอร์นะคะ ความแรงของพัดลม และก็ตัวปรับอุณหภูมินะคะ ด้านล่างลงมาอีกนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาจะมีตัวที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะสองช่องกันเลยทีเดียวนะคะ นี่มีฝาปิดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็มีช่องวางของให้เล็กๆนะคะ ด้านล่างลงมา และคันนี้นะคะก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาสามก้านนะคะ สีดำตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าในตัวของกุญแจนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้สองดอกนะคะ แล้วก็กุญแจธรรมดาหนึ่งดอกนะคะ มีทั้งหมดสามดอกนะคะคันนี้อ่ะรับไปเลยเต็มๆ <laughs> บางคันมีมาแค่ดอกเดียวแล้วเราต้องไปทำเพิ่มให้ก็มีนะคะ แต่คันนี้คือไม่ต้องทำเพิ่มละ มีครบแล้วนะคะ ก็เอกสารครบอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรเลย เพราะว่า รถของเราตอนนี้คือพร้อมขายมากนะคะ พร้อมปล่อยเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาต่อเลยนะ รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือตอนเดียวนะคะ หรือจะเป็นแบบติดคอกตู้ทึบเราก็มีนะคะ ในส่วนของรถกระบะนะ จะเป็นแบบสภาพเดิมนะคะ ตัวเตี้ยตัวสูงนะคะ หรือจะเป็นตัวแต่งลงแม็กแล้วเรียบร้อยใส่สเกิร์ตรอบคันเหมือนคันนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราก็มีรถให้เลือกหลายคันนะคะ ตอนนี้ก็ในสต็อกเราก็มีอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าคันนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกเนาะอ่ะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวย รถดี คุ้มค่าคุ้มราคา ต้องที่ประเสริฐผลนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ ไม่เคยอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลยอ่ะยังไงก็เดี๋ยวแอดมินจะหารถเข้ามารีวิวให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ